ทางจังหวัดบุรีรัมย์ครับ เพิ่นก็ได้นำรถไถขนาดหน้าใหญ่นะครับ ขนาดใหญ่เลยแหละครับ มาดัดแปลงติดตั้งเครื่องอัดฟาง ออกบริการรับจ้างอัดก้อนฟางข้าวครับ สร้างรายได้เสริมได้เป็นอย่างดีครับ ในช่วงนี้ครับ พบว่าเกษตรกรชาวไทยนะครับ ในหลากหลายพื้นที่ของจังหวัดบุรีรัมย์ ได้เริ่มทยอยเก็บเกี่ยวข้าวเปลือกนาปีที่ส่วนใหญ่ครับ ได้จ้างรถเกี่ยวข้าวมาเฮ็ดการเก็บเกี่ยวผลผลิต เนื่องจากความสะดวกสบายนะครับ โดยเลือกที่จะบ่เผาฟางข้าว หรือว่าตอซังข้าวที่เหลือจากการเก็บเกี่ยว โดยหลังจากการเก็บเกี่ยวแล้วนะครับ ชาวนาก็สิเฮ็ดการปล่อยฟางที่ได้จากการใช้รถเกี่ยวนวดข้าวเนี่ยทิ้งไว้แห้งประมาณ 3-4 มื้อ จากนั้นจึงได้ใช้วิธีการจ้างเพื่อนบ้านครับที่มีรถอัดก้อนฟางข้าวมาเหมาอัดฟาง และก็ตอซังข้าวให้เป็นก้อนรูปทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้า เพื่อที่จะง่ายครับต่อการเก็บรักษาฟางเอาไว้ สำหรับเป็นเสบียงอาหารไว้ใช้เลี้ยงงัวเลี้ยงควายนะครับในหน้าแล้ง หรือบางรายก็สิเอาไปใช้ในด้านอื่นๆ อย่างเช่นการเพาะเห็ดฟางนะครับ คลุมโคนต้นไม้ หรือขายต่อให้กับผู้ที่นำไปตกแต่งสถานที่ รวมถึงเป็นการขายต่อให้เพื่อนบ้านครับที่เลี้ยงงัวเลี้ยงควายนำกัน เฮ็ดให้ชาวนาครับที่ได้นำรถไถมาดัดแปลงติดตั้งเครื่องอัดฟางก้อน มีรายได้เสริมได้เป็นอย่างดีในช่วงนี้ครับ
ค่ะ เห็นจากที่น้องบาสเว้ามาแล้วมีประโยชน์หลายนะคะเนาะ ทางด้านนายจำลอง สิมรำ อายุ 55 ปี เพิ่นเป็นชาวบ้านบุตาวงศ์ ตำบลหนองคู อำเภอลำปลายมาศ จังหวัดบุรีรัมย์ นี่ล่ะค่ะ ที่เพิ่นนำรถไถมาดัดแปลงติดตั้งเครื่องอัดฟางก้อน บอกว่าเฮ็ดมาแล้ว 2-3 ปีค่ะ โดยในช่วงเริ่มแรกนะคะ กะมีการเพาะปลูกข้าว กะสินำรถไถออกมารับจ้างไถนาให้กับเพื่อนบ้าน เพราะช่วงนี้เพื่อนบ้านหลายรายนะคะ เพิ่นทยอยเก็บเกี่ยวข้าวกันแล้ว ก็ได้นำรถไถนะคะ มาดัดแปลงใส่ติดเครื่องอัดฟางก้อนแบบนี้ล่ะค่ะ ต่อท้ายแบบนี้เลย ออกมารับจ้างอัดฟางก้อน โดยคิดราคาเฉพาะค่ารับจ้างอัดฟางก้อนอย่างเดียวนะคะ ก้อนละ 15 บาท หากเจ้าของนาเพิ่นให้ขนให้ย้ายนำ ให้จัดเก็บพร้อมนะคะ ก็สิคิดราคาก้อนละ 20 บาท เพิ่มมาก้อนละ 5 บาทนั่นเอง โดยแต่ละมื้อนะคะ เพิ่นก็รับจ้างอัดก้อนฟางข้าวได้บ่ต่ำกว่า 100 ก้อน สูงสุดนี่เพิ่นบอกว่าเคยอัดได้มื้อละ 600 ก้อนเลยค่ะ
ก็อย่างที่บอกไปว่าเป็นการสร้างรายได้ให้เป็นอย่างดีเลย
ค่ะ
นอกจากนี้ครับ เพิ่นยังบอกอีกว่า ซึ่งในหมู่บ้านของตนเนี่ยก็มีรถอัดก้อนฟางครับของเขาเนี่ยเพียงตนเพียงผู้เดียว แต่ละมื้อก็สิมีเพื่อนบ้านครับมาหาฮอดเฮือน เพื่อจองคิวว่าจ้างให้ไปอัดก้อนฟางข้าวให้ ซึ่งนอกจากว่าสิจ้างตนให้ไปอัดก้อนฟางข้าวในนาของตนแล้วนะครับ ที่เก็บเกี่ยวเสร็จแล้ว บางรายก็ขอซื้อฟางนานะครับในนาจากเพื่อนบ้าน เพื่อให้ตนเนี่ยมาอัดก้อนฟางข้าวให้ เพื่อกักตุนนะครับไว้ให้เพียงพอต่อการจำหน่ายให้กับงัวให้กับควายที่เลี้ยงไว้ หรือว่านำไปขายต่อในช่วงดังกล่าว ซึ่งชาวนาก็มีความต้องการฟางอัดก้อนสูง และก็สามารถขายได้ราคาดีตั้งแต่ก้อนละ 35 40 บาท จนไปฮอด 50 บาทกันเลยทีเดียวครับ